กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไม่ใช่ห่างหาย ห่างหายไปนานนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับมาที่นี่เลยครับช็อกโกแลตวิวนะครับ วันนี้เราได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Yamaha นะครับ กับเนี่ยครับ All New Yamaha FAZZIO เนี่ยครับรถใหม่ล่าสุดที่ Yamaha เพิ่งปล่อยออกสู่ท้องตลาดมานะครับ วันนี้เราก็ได้เข้ามาใกล้กับตัวรถขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราได้ไปร่วมงานเปิดตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็รับทราบข้อมูลมาประมาณนึงนะครับ จากงานเปิดตัวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นรถ automatic แบบแฟชั่นนะครับ เอามาตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นนะครับ วัยวัยแรงวัยรุ่น Gen Z นะครับนะฮะต้องบอกว่ายังไงอะไรยังไงที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้บ้างนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์เองนะครับ ที่ดีไซน์ออกมาแบบรูปทรงน่ารักขนาดนี้ แล้วก็ตัวรถเรื่องของสเปคข้อมูลเทคนิคตัวรถนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาเพื่อคนไทยนะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆขี่ง่าย รถคันเล็กๆขี่ง่ายนะครับ แต่มีขุมพลังเครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรีวิวที่เราถ่ายมาฝากกันเลย อ้าว เป็นยังไงกันบ้าง คร่าวๆกันไปเมื่อกี้นี่ครับ ก็ด้วยช่วงเวลาน้อยนิดนะครับ ก็ได้รับทราบข้อมูลกันไปบางส่วนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวละเอียดละเอียดเนี่ย เราจะมาเล่ามาบอกอีกทีนะครับ เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็เรื่องของตัวรถที่มันตอบโจทย์การใช้งานจริงยังไงนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าในต่อไปจากนี้แน่นอนนะครับนะฮะว่าเราจะพารถคันนี้ไปที่ไหนไปอะไรยังไงแล้วมาคุยอะไรกันบ้างนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องฝากกดถูกใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจไม่ทางเพจทาง YouTube รวมถึงเอ่อ TikTok นะครับด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ของเรานะครับ ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งต่อไปว่าเราจะมาคุยอะไรเรื่องรถคันนี้เรื่องรถคันไหนบ้างฝากด้วย